สืบทอดตำนานลูกหลานเปิดตำนานใหม่ เนี่ยช่องนี้หลากหลายไหม <laughs> นะฮะดูดิ เล่นมันทุกลายเลย Happy Meal นะครับก็มีออกใหม่ไม่ได้ตามนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็น โปเกมอนไหม เนี่ยก็ คงพักนะครับคือไม่ได้เก็บทุกชุด เก็บชุดที่ชอบนะแล้วก็อันนี้ก็ <laughs> ซื้อมานานแล้ว ตั้งแต่วัน ศุกร์ที่แล้วนู้นนะนะครับก็ ตอนนี้ก็คงหมดโปรโมชั่นไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นชุดใหม่แล้วนะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการก็กลุ่มซื้อขาย Happy Meal McDonald's อะไรต่ออะไรใน Facebook ก็ยังมีลงขายอยู่ไปตามมาแล้วกัน นะฮะ นี่พี่ก็มาขอปิดนะครับการรีวิวชุดนี้ด้วยการ รีวิวสองแบบสุดท้ายนะฮะที่ออกไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่ผ่านนะศุกร์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าว่าจะว่าจะก็ ก็จริงๆพูดตรงก็ไม่ได้นั่นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมีวิวไม่ค่อยมีคนสนใจมากมาย นะวิวน้อยนะครับนี่หนึ่งคนสุดไลค์ นะก็มีสองแบบแบบที่ออกมาเยอะมากนะชุดนี้ออกมาสิบสองแบบด้วยกันนะครับก็ฝากไปดูรีวิวชุดที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ฝากไปดูด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ นะครับก็แต่ละตัวมีลูกเล่นแตกต่างกัน นะไปดูนะไปดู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  ลาบรันเจม นะครับเดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวนี้ก่อน ก็มันคือ Tasmanian Devil นะครับ Taz ก็เป็นตัวละครที่พี่ชอบแต่ว่าอันนี้มันเป็นมาเป็นแบบ ไม่ใช่เป็นตัวตุ๊กตานะก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ นะครับสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แมคโดนัลล์ นะครับทั้งสองตัวนี้เป็นแบบฉากเหมือนฉากเลยมากกว่าที่จะเป็นตัว figure นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ดูแล้วอยากได้เลโก้เหมือนกันนะแต่ว่า สองพัน กว่าไหม เป็น minifigure เลโก้ของลูนิตูน อันนี้เป็น ที่ ชอบเรียกชื่อเขาว่าเอลโมฟัดเอลเมอร์ เอลเมอร์ฟัดนะครับก็เป็นคู่ปรับดั้งเดิมเลยของ บัคปันนี่นะครับเป็นแป้นบาสนะ โอเคนะมาดูนี่ก่อน สองคนสุดไลครับ เอ่ พี่มีของสะสมเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไร Teen Titans มีนะ มีนะ มีแม้กระทั่ง Happy Meal ก็มี Teen Titans ออกมานะ ลองพิมพ์ว่า Teen Titans แล้วตามด้วยชื่อช่องพี่ดิ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้สาวก Teen Titans อะไรนักหนาหรอกนะ เพราะว่าพี่ว่ามันเป็นทีมฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ฮีโร่ที่เป็นวัยรุ่นมันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับพี่นะ พี่จะชอบแบบรุ่นโตๆแล้วอย่างซูเปอร์แมนแบทแมนอะไรมากกว่าสำหรับ ดี ซี นะฮะ แต่ว่าแน่นอนอันดับหนึ่งพี่ ดี ซี คือแบทแมนครับ Teen Titans นี่ พี่ว่ามันเป็นแบบ เหมือนเด็กๆ ทีมเด็กๆนะทั้งๆที่เขาไม่เด็กแล้วล่ะ แต่ว่าเขาเหมือนทีมเด็กๆนะครับกำเนิดจากทีมวัยรุ่นนะว่าง่ายๆ Teen Titans พี่รู้จักด้วยรู้จักดีครับแหมซูเปอร์ฮีโร่ นะแต่ว่าความชื่นชอบพี่ว่ามันจะลองๆนะสำหรับ Teen Titans โอเคเปิดถุงไว้ก่อนเลยละกัน โอ้แต่ว่าซีรีส์อ่ะโหดมากนะไททันนะเคยดูหรือเปล่า นะครับสำหรับซีรีส์ไททันเนี่ยโหเลือดสาดเลยนะฮะ นะครับนักวิ่งนะโหแบบ สุดยอดโหด นะครับผมชอบ ผมชอบเกี่ยวกับสองพันสามเหรอ อ๋อปีสองพันสามโอเค ก็ถือว่าเป็นเป็นยุคของ modern แล้วนะสองพันสามเอามาดู Happy Meal ก่อน <laughs> ไปลากไป Teen Titans แล้วถ้ามี Teen Titans ก็แต่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เก็บ ส่วนมากถ้าเกิดสนใจตอนนี้มีงานแม็กฟาเลน ค่ายแม็กฟาเลนแต่มันเจ็ดนิ้วไม่ค่อยโดนพี่สักเท่าไหร่ นะครับสเกลเจ็ดนิ้วอ่ะนะส่วนมากพี่จะเก็บสเกล สามจุดเจ็ดห้า กับหกนิ้วซะมากกว่า นะครับสเกลเจ็ดนิ้วก็มีบ้างแต่ไม่เยอะ นะเป็นตัวลูกบาสมาอีกลูกละ ลูกแบบนี้ได้มาสองลูกแล้วนะจาก ลอลาบันนี่กับ ลาบันเจมที่เป็นแป้นบาสนั่น นะครับก็คือ Space Jam A New Legacy นะครับก็ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จริงๆว่ามันฉายที่ไหน นะโรงหนังเปิดหรือยังยังนะโรงหนังอ่ะ นะครับเจ้า Tasmanian Devil Devil เนี่ยพี่ชอบมากมันหมุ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 นนะครับแต่การเล่นมันเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวมาดูกัน การเล่นเขาก็คือเปิดตัวขึ้นไปแล้วก็ โยนลูกใส่แค่นั้นเอง ใช่ไหม โยนลูกใส่แล้วมันก็จะปิดล่ะเท่านั้นน่ะ นะครับมันอ๋อมันเป็นแบบมนๆนะซึ่งมันจะหมุนได้ ครับลักษณะแบบปุ๊ด แต่ว่าตัวตัว Tasmanian อ๋อจะเป็นเป็นเหมือนกับแป้นบาสนะเป็นตัว Tasmanian Devil ขึ้นไปงั้น ก็คือ มันจะเป็นแบบกดตรงเนี้ยมันก็จะปุ๊บลูกบาสไปนะฮะ นั่นนะ เข้า <laughs> ตาถั่ว นะครับปุ๊บอ่าก็ปิดเข้าไปแค่นั้นเอง <laughs> เท่านั้นครับสำหรับ Tasmanian Devil เออพี่ว่ามันเป็นแป้นแป้นบาสนั่นเองนะพี่ว่ามันเป็นที่ ถึงว่ามาตอนท้ายๆคือไม่ต้องเก็บมันก็ได้ <laughs> หรือวางรวมๆก็โอเคนะแต่มันไม่ใช่ตัว figure มันเป็นเหมือนฉาก นะโอเคมาดูอีกตัวหนึ่งก็เป็นแป้น แป้นบาสนะ อ่า Elmer Fudd น้องไงนะ ค้นหาแล้วครับเอาไม่เจอใช่ไหม ผมเห็นแต่อะไร แต่พี่รีวิว อ๋อ Attack on Titan <laughs> โอเคเฮ้ยมีมีที่มีแน่ๆเลยที่พี่จำได้ก็คือถ้าเป็นไททัน Teen Titan เนี่ยจะเป็นเลโก้แต่ว่ามันจะเป็นแบบ minifigure ที่อยู่ในเซตของแบทแมนส่วนใหญ่นะที่เป็น Teen Titan ที่มาร่วมอ่ะ นะครับเลโก้พี่ก็เก็บนะ นะฮะแต่ว่าจะเป็นเลโก้ส่วนใหญ่ถ้าเป็น ดี ซี นะ โอเคโอ้ของเยอะนะครับ Elmer Fudd มีลูกบาสมาให้ลุง นะครับก็มาเล่นร่วมกันได้นะแต่พี่คงมาเล่นให้ดูนะคือเอาชุดอื่นๆมาชูใส่แป้นนี้ก็ได้ นะครับซึ่งลักษณะเป็น สติกเกอร์ ป่ะด้อยไปเลยเนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ นะรูปๆแล้วเป็นกระดาษเป็นสติกเกอร์แปะลงไปนะทั้งๆที่ ชุดก่อนๆนะเป็นสกรีนหมดเลยนะแต่อันนี้เป็นสติกเกอร์ครับ เป็นสติกเกอร์ Elmer Fudd แปะลงไปบนนี้นะดูด้อยมากเลย นะครับก็มีการประกอบ เออไว้เป็นสติกเกอร์เฉย นะครับใช่ครับชุดนั้นก็เป็นสไตล์สกรีน แต่นี่เป็นสติกเกอร์แปะเออ ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับมีหมวก มีหมวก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  อ๋อ ประมาณว่าหมวกจะกระเด้งออกใช่ไหม นะครับแล้วก็มีแป้นบาส จริงๆพี่ว่าเอา เอาเซต Happy Meal เซตเนี้ยไปเล่นกับ เล่นกับ figure นะพี่ไม่รู้ว่าค่ายไหนที่เขาออกมาเนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีแป้นมาให้นะครับคุณก็เอาแป้นเนี้ย ไปไปเล่นกับ figure อันนั้นได้เลยนะพี่ว่าถ้าใครเก็บนะ ค่ายอะไรพี่จำไม่ได้ละ นะครับพี่ก็มองมองอยู่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะเข้าจะไม่เข้าบ้านเรา มีมาขายก็ราคาสูงอยู่นะพี่ก็เลยมองผ่านๆไป ประกอบงี้จะหักไหมเนี่ย เออ นี่ดิ อืมเข้าทางไหน อุ้ยเสียว <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อน ครับ สโมกถูกแล้ว แล้วไอ้ตัวแป้นน่ะกดลงไปตรงๆเลยเหรอ กดลงไปตรงๆนะฮะให้ไอ้นี่ผ่านตรงนี้อ๋อ ใช่ป่าวะ ขอมาใกล้ๆมือหน่อยโอ้โหเสียว ดูนะ โอเคครับละ นะครับก็พี่เข้าใจละมันก็จะเป็นกลไกประมาณว่าลูกบาสกดตรงนี้หมวกมันก็เอลเมอร์ฟัสก็จะกระเด้งออกไป นะครับ อ่า นี่จะใช้ลูกนี้โยนก็ได้ นะก็ ได้ครับเด้งเด้งออกไปเฮ้ยอย่าไปดิ ประมาณนั้น นะครับหรือเจ้าตัวอื่นมาชูดก็ได้นะโอเคประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพี่เสียวหล่น <laughs> เสียวมันแตกแต่พี่ว่ามันคงไม่แตกง่ายๆหรอกมั้ง หมวกก็กระเด้งออกไปแค่นั้นเองนะฮะ ก็เป็นเอลเมอร์ฟัสที่เป็นแป้นบาส นะครับ ก็ สองตัวนี้ต้องมีไว้ก็จะเป็น ตั้งเป็นสนามบาสได้นะ นะครับ สนามบาส ตัวละครต่างๆเข้าไป อยู่ในฉากอะไรประมาณนั้นนะ นะครับแล้วแต่คุณละกัน นะฮะ มากมายมหาศาล ครับถ่ายลงถ่ายรูป อีเลมันปิสนะครับพี่ว่ามันเป็นเซตที่ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่อลังการเหมือนกันนะ รวมๆแล้วเนี่ย นะครับ <laughs> หลงเดี๋ยวพี่ไม่ได้เอาลูกบาสมาสองอันนะกลัวมันกลิ้งตก Tasmanian Devil บักบันนี่ ลอล่าบันนี่ลาบรันเจม โอเคนะครับประมาณหนึ่งนะ นะครับครบถ้วนกันไปสิบสองแบบ จาก Happy Meal McDonald's นะครับเดี๋ยวมาหนึ่งคนหนึ่งไลค์สองไลค์ขอบคุณครับ เอ่อไงครับหวัสดีจ้าไงครับ <laughs> ค้นหา <laughs> เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าคลิปที่น้องไปค้นหา Attack on Titan นะพี่ว่าพี่ก็ เป็นอะไรที่หาดูยากเงินนะ Attack on Titan นะครับแต่นะพี่ขายไปแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องมาตื้อมีคนมาตื้อซื้อพี่บอกเฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่อยู่แล้วขายไปแล้ว นะฮะ Attack on Titan นะครับ In a Space Space Jam นะแต่ว่าแม่จริงเลยว่ะทำไมเป็นสติกเกอร์ว่ะ เป็นสติกเกอร์แปะลงไปเนี่ยดูดิแหมด้อยไปเลย นะครับแต่ว่า เออสำหรับเซตเนี่ยเป็น เป็นสกรีนนะดูดิเป็นลายสกรีนทั้งหมดเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่กระดาษ นะครับที่ว่าดีอยู่เจ๋งอยู่ ถึงมันจะเป็นฉากๆให้บัคบันนี่มันล้มง่ายวะ ครับ โอเคนะครับก็เป็นอะไรที่เจ๋งนะที่อยากให้แมคโดนัลล์เอาอะไรแบบนี้เข้ามา เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่แหมชุดของเล่นที่ออกในเมืองนอกอ่ะไม่เข้าเลย บ้านเราเนะ่ะเข้าแต่พวก ปิกาจูโดเรมอนอะไรประมาณนั้นน่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะเข้าแบบแบบแบบเนี้ย แบบของตะวันตกอะไรไม่ค่อยเข้ามาบ้านเรานะพี่ก็เซ็งๆเหมือนกัน นะครับพี่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบญี่ปุ่นนะแต่พี่ก็แบบอยากได้แบบอะไรแบบนี้มั่งนะฮะเห็นตั้งแต่ หลายเรื่องละของดิสนีย์ก็ไม่เข้าไม่เข้าบ้านเราแต่นี่ไม่ใช่ดิสนีย์นะแล้วดิสนีย์ก็คงไม่เข้าบ้านเราอีกตามเคย นะก็คือเป็นอะไรที่เซ็งอะแบบโอ้โหอยากได้ไว้ แม่งออกไปเจ๋งนะชุดของดิสนีย์แต่ว่าแมคโดนัลล์บ้านเราไม่เอาเข้า นะครับพี่ไม่รู้มันคงมีข้อตกลงอะไรกันแหละประมาณนั้นแหละนะครับแต่ชุดเนี้ยของ ของใคร ฮันน่าบอกไม่ใช่เว้ยค่ายไหนวะการ์ตูนค่ายอะไร ค่ายอะไรครับคอมเมนต์บอกพี่หน่อยลูนี่ตูนนี่เออ <laughs> ค่ายอะไรล่ะ ค่ายของลูนี่ตูนเนี่ยก็เข้านะเข้าไทยนะ โอเคใครสนใจก็ลองไปหาดูในกลุ่มซื้อขายของเล่น Happy Meal นะครับใน Facebook มีเป็นกลุ่มเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ขายของเล่น Happy Meal แต่พี่ว่าถ้ามันหมดโปรโมชั่นไปแล้วมันคงราคาจะประมาณ ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับลองไปหาดู ถ้าคุณสนใจนะแต่พี่ว่าเนี่ย พอครบชุดสิบสองแบบแล้วมันดูแบบอลังการยิ่งใหญ่นะดูมีแป้นด้วย ครบสองตัวมีตัวละครมีอะไรตาอะไรนะ แล้วคุณจะไปเล่นกันได้หรือคุณจะเอาไปตั้งวางโชว์โชว์โชว์ในตู้สวยๆก็ได้นะครับ นะฮะแต่พี่แนะนำว่า ไม่ควรจะวางมันแบบลืมไปเลยนะเพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝุ่นจะจับจะอะไรเงี้ยคุณต้องต้องระมัดระวัง มันดูแลมันหน่อยละกันถ้าคุณจะวางลืมไว้ในตู้นะ หรือว่าบางคนแบบทำตู้ ในห้องแอร์ติดไฟสวยๆอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วแต่คุณละกัน นะฮะ นะเลือกเลือกเอาตามใจชอบคุณจะโชว์มันน่ะ แต่ว่าพี่มี spare ไว้หนึ่งชุดนะครับเก็บไว้ในถุง นะครับคืออย่างน้อยแบบอันนี้มันเก่ามันเหลืองไปตามกาลเวลาเลยในถุงก็ยังอยู่นะถ้าเก็บอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่านี้แหละสำหรับการรีวิว See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.